Josie in USA ทักทายเพื่อนๆจากเมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกานะคะ ขออภัยที่หายไปหลายวันนะคะเพื่อนๆ จริงๆคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าโจซีไม่มีเวลาตัดต่อค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เอ่อ เป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรนะ วัน วันหยุดน่ะ วันหยุดยาว เสาร์อาทิตย์ โจซีก็ต้องไปขายของ ก็อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนะคะว่า อาชีพหลักไม่ใช่หาหน่อไม้นะคะ แต่ว่า ไปเป็นแม่ค้ามาค่ะ แล้วก็ต้องกราบขออภัยสำหรับ บางท่านที่เข้ามาแล้วบอกว่า หงุดหงิดจังเลยอ่ะ สมน้ำหน้าที่ ไม่ใช่สมน้ำหน้า <laughs> อันนี้คิดเอง ที่บอกว่า มิน่าล่ะคลิปไม่ดังสักทีอะไรเงี้ย เจ้าของช่องพูดมากก็อยากจะฟัง หาหน่อไม้แล้วก็ ฟังเสียงหักหน่อไม้ ไม่ใช่มานั่งฟังเธอพูดมากบรรยายอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เจ้าของช่องนี้เตือนไว้ก่อนนะคะว่าเจ้าของช่องนี้เป็นคนพูดมากค่ะ เป็นแม่ค้าค่ะ ที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะหาเพื่อนค่ะ อยากจะหาเพื่อนคุย อยากจะมีที่ระบาย ที่ต้องทำ YouTube เนี่ยนะคะ เพราะว่า ลูกผัวก็ ไม่อยู่บ้านด้วยทั้งวันไง ผัวก็ไปทำงาน สามีก็มีงานประจำของเขานะคะเพื่อนๆ จันทร์ถึงศุกร์เขาก็ไปทำงาน ลูกก็ไปโรงเรียน ทางแก้ที่ดีที่ไม่ต้องไป อ่า มีเพื่อนคุยเพิ่ม หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่หาคนคุยเพิ่มอ่ะ <coughs> ที่ไม่ใช่ กิ๊กกักอะไรเงี้ยนะ ก็นี่แหละค่ะ YouTube เนี่ยเป็นทางออกระบายที่ดีที่สุดนะคะ จะได้ไม่ผิดศีลห้าเนาะ <laughs> สำหรับ คนที่ไม่ชอบอะไรเงี้ย มันก็มีบางคลิปนะคะที่โจซีไม่ได้พูดอะไรเงี้ย แล้วก็ พิสูจน์แล้วนะคะเพื่อนๆว่า เอ่อ คลิปที่พูดเนี่ยรู้สึกว่าจะ ยอดวิวดีกว่าที่ไม่พูดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลับมาพูดมากเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ <laughs> คนที่ชอบฉันพูดก็มี เขาก็เม้นมา อ่านทุกคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ด้วยภาระหน้าที่นอกจากจะเป็นแม่บ้านแล้วก็เป็นแม่ค้าอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีเวลามานั่งตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์ที่มันแบบ เออ มันสมควรคิดว่าอยากจะตอบอะไรเงี้ย ก็ตอบนะคะ เอ้า นาฬิกาปลุกลูกก็ต้องไปโรงเรียน เนี่ยแหละค่ะ ก็ตอบค่ะ แต่ว่าก็อ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับ ขอบคุณสำหรับหลายๆท่านที่หลงเข้ามา ชมคลิปแล้วก็ ฝากกำลังใจเล็กๆน้อยๆไว้ให้กับโจสีโดยที่กดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อนๆต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย เพราะว่ายอด คนติดตามมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากที่แบบว่า สองสาม วัน ได้มาประมาณ ห้าคน หกคนติดตามเนี้ยก็ได้มาเพิ่มเป็นวันหนึ่ง สิบคน สิบห้าคนอะไรเงี้ย ยี่สิบคนก็มีนะคะ ก็กราบงามๆจริงๆค่ะ จากใจ คลิปนี้หน่อไม้ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆทั้ง อันเล็กอันใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่า ช่วงนี้โจสีไม่มีเวลาเข้าป่าหาหน่อไม้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ขายของก็ที่สวนก็ค่อนข้างจะขายดีนะคะ แล้วเราก็ต้อง ก็ทำคนเดียวด้วยไม่ได้จ้างใครมาเพิ่มอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมของ แล้วก็ทำของส่งร้านอะไรเงี้ย แต่ว่า นอกจากจะคุยสัพเพเหระให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วในคลิปนี้นะคะโจสีก็ ยังมีข้อแนะนำสำหรับการเข้าป่าไผ่นะคะเพื่อนๆ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็คือว่าสำหรับ ช่วงท้ายๆเขาเรียกว่าช่วงท้ายๆฤดูที่หน่อไม้มันเริ่ม สังเกตไหมคะหน่อไม้นี่ในโคลนมันจะเริ่มแห้งแล้วนะคะเพราะว่าสภาพอากาศมันจะร้อนขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ หน่อไม้เขาก็จะเริ่มโต แล้วเขาก็จะในโคลนเขาก็จะเริ่มแห้งๆแล้วอะไรเงี้ยทั้งๆที่เขายังไม่โตเนี่ย บางหน่อนะคะที่เขาไม่แข็งแรงมาก เขาก็จะฝ่อไปนะคะก็จะไม่สมบูรณ์สังเกตไหมคะจะเห็นว่าจะสี หักแล้วก็จะไม่เอานะเพราะว่ามันจะเน่าค่ะเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เอาทุกอันนะคะ อือฮึ เพราะฉะนั้นอากาศมันร้อนขึ้นเห็บมันก็จะเยอะขึ้นนะที่โจสีไม่ค่อยได้เข้าไปก็ จะเริ่มกลัวกลัวว่ามันจะเจอเห็บอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีวิธีนะคะเพื่อนๆวันนี้จะมาฝากวิธี ในการป้องกันเห็บเข้าหัวนะคะเห็บมันเกาะหัวเราไม่รู้หรอก เห็บตัวเล็กๆอะมันเกาะมาในหัวหลังจากออกจากป่าสังเกตไหมคะ หลายคนที่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยเข้าป่าเอ๊ะทำไมมันคันยิกๆๆอยู่บ้านมันก็ไม่คันขนาดนี้ บางทีเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะมีเห็บตัวเล็กๆตัวน้อยๆเห็บที่ไม่มีประสบการณ์ ที่มันยังฉีดยาชาก่อนที่มันจะ เดินเล่นในร่างกายของเราอะไรเงี้ยก่อนที่มันจะ ไต่มันจะเดินในร่างกายของเราที่มันทำให้เราคันน่ะ เพราะถ้าเห็บตัวใหญ่ที่มันเอ็กซ์เพิร์ทมันมีประสบการณ์แล้วมันจะฉีดยาชาเข้า มันเข้ามาในตัวเรามันจะฉีดยาชาก่อนนะคะเพื่อนๆพอมันไต่ตัวเราอ่ะ เราก็จะไม่มีความคันอันนั้นคือเห็บโตแล้วนะคะแต่เห็บตัวตัวเล็กๆที่มันไม่มีประสบการณ์น่ะ มันเข้ามาในหัวเรามันก็จะทำให้หัวเราคันยุกยิกยุกยิกอะไรเงี้ย อืมมันก็ยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาเราออกจากป่าไผ่อะ โจสีมีสูตรในการหมักผมนะคะเพื่อนๆมันก็คือว่า มีสูตรก็คือมีว่านหางจระเข้นะคะ มีเบียร์ แล้วก็น้ำมันออยล์ แล้วก็ไข่แดงนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันจะทำให้เราผมเราสวยด้วย แล้วก็มันจะทำให้เห็บออกจากหัวเราหมดเลยนะคะเพื่อนๆ หมักไว้พอกลับออกจากป่านะคะ รีบทำสูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ออยล์ ว่านหางจระเข้ ไข่แดง แล้วก็เบียร์นะคะ เบียร์ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ก็เอามาผสมหรือมาปั่นในเครื่องปั่นเลยนะคะ ถ้าไม่อยากจะตีให้มันเข้าๆกัน ก็เอามาผสมใน ผสมแล้วก็มาปั่น แล้วก็มาหมักใส่หัว สักอย่างน้อยๆก็ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไปสระออก แล้วก็หมัก อ่า นวดผมตามปกติเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นหัวเราก็จะไม่คันเลยนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูค่ะ แล้วก็จะไม่ไอเห็บตัวเล็กตัวน้อยที่มัน <coughs> หลงเข้ามาในหัวเรา ถึงแม้ว่าเราบอกว่าเราจะใส่หมวกแล้ว บางทีมันก็ยังคันอยู่นะคะเพื่อนๆ มันก็ยัง เราก็ยังกังวลอยู่ใช่ไหม สำหรับใครที่ยังกลัวว่าเห็บจะเกาะหัวเนี่ย สูตรนี้ใช้ได้ค่ะ ไร้กังวลเลยค่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งเนาะ ไม่รู้พี่หรือน้องเนาะ มี เอ่อ เพื่อนเพื่อนท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์เนาะ สงสัยแกจะอยู่อเมริกาแล้วอะไรเงี้ย แกบอกว่าเข้าไปหักหน่อไม้ในสวนเขาอะ ระวังให้ดีนะ บางคนน่ะโดนฟ้องร้องมาแล้วนะว่าเข้าไปบุกรุกบ้านเขา แน่นอนละค่ะ อย่างที่เจสซี่เคย สงสัยแกจะเข้ามาดูคลิปนั้นเป็นคลิปแรกนะคะ เพราะว่าในคลิปก่อนๆหน้านี้เจสซี่ก็แนะนำไว้แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าไปหักหน่อไม้ในป่าไหนอะ เจสซี่ก็บอกแล้วว่าคุณต้องรู้แล้วว่าต้องขออนุญาตเจ้าของสวนเขา ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจะเข้าไปหักนะคะ เพราะว่ากฎหมายของที่นี่อ่ะมันแน่นอน เจสซี่ก็บอกว่าเขาไม่ได้หวงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ได้หวงเลย แต่ว่าเขากลัวว่าคุณน่ะจะเข้าไปเจ็บตัวในป่าไผ่เขา แล้วก็จะไปฟ้องร้องค่าเสียหายกับเขา เพราะกฎหมายของที่นี่อ่ะ เวลาเราไปเจ็บไปปวดในพื้นที่ของใคร เรามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเอาค่าเสียหายได้นะคะเพื่อนๆ ทั้งๆที่คุณเข้าไปอะ คุณไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เจ้าของสวนเลยอะ เจ้าของพื้นที่เลยอะ คุณเข้าไปเอาประโยชน์ด้วยซ้ำอะ ที่เคยเล่าว่าขโมยเข้าไปขโมยบ้าน ขโมยของในบ้านหลังนึง แล้วทีนี้ขโมยก็กระโดดลงไปใน <coughs> ระเบียง แล้วก็ขาหัก แล้วไอ้ขโมยนะก็ไปฟ้องร้องเจ้าของบ้าน แล้วก็ดันชนะด้วยอะไรเงี้ย อือฮึ นี่คือเหตุผลที่เจ้าของสวนเขาฟ้องร้องคุณนะคะเพื่อนๆ อือฮึ แล้วก็มีคนหนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามาบอก มาบอกว่า โอ๊ย น่าเสียดายจังเลย ที่มันยาวๆก็น่าจะให้มันเป็นไผ่ ทำไมไม่เก็บไว้แล้วหักทำไม คืออย่างนี้ค่ะ ไผ่ที่นี่อ่ะมันเยอะ เยอะมากจนมันเจ้าของสวนเขาอยากจะทำลายนะคะคุณ เขาไม่ได้อยากเก็บไว้เลย แล้วก็ไผ่ที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ไอ้ที่หน่อเล็กๆเนี่ย ที่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ย มันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ มันจะมีเสี้ยนเยอะ แต่ไอ้ตัวที่มันสูงๆเนี่ย เอามาทำซุปหน่อไม้ เอามาทำประโยชน์ได้เยอะกว่าหน่อไม้ที่มันขึ้นมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงเจสีถึงได้ชอบหักไอ้ตัวที่มันสูงๆ อือฮะ ค่ะ วันนี้ก็คอมเมนต์ไหนที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเจสีอ่านแล้วมันรู้สึกว่าเออมันต้องตอบเจสีก็ต้องต้องอธิบายนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ บางคนเขาอยากรู้ บางคนเขาก็ไม่รู้ อือฮึ แล้วก็ไผ่ที่นี่มันลามเร็วค่ะ บางคนบอกอยากเอาไปปลูกที่เมืองไทย อย่าเลย